สวัสดีครับผม CHOTII นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม eFootball โอ้โหไม่ได้เล่นนานมากห่างหายไปนานมากนะครับผมนะก็ คลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมา รีวิวรหัสแล้วก็ขายรหัสนะครับผมนะก็ช่วงนี้ก็รู้สึกขี้เกียจเล่น แต่ว่า ก็รู้สึกว่าแบบเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยอยากจะมาลองซื้อรหัสแล้วก็เอามาขายให้ คุณผู้ชมนะกันนะครับโอเคถ้าไม่ออกก็เล่นต่อนะครับ ถ้าออกก็ขายนะครับ โอเค ก็ก่อนที่จะไปดูรหัสนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมนะให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ใครสนใจรหัสนี้ อยู่ใต้ description ไม่ก็ใต้คอมเมนต์นะครับ จะปักหมุดให้นะครับสำหรับเฟซของผมนะ สามารถทักมาได้นะครับ ถ้ายังไม่ออกนะครับ ถ้าออกแล้วจะบอกว่าออกในคอมเมนต์นะครับ โอเค ไปดู ID นี้กันเลยแล้วกันฟับเฮ้ย เห็นแล้วดิ เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้น่าจะตึงกว่า นี่ Oh my god เดี๋ยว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 ตอนแรกมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราขอจัดตัวนิดนึงขอจัดตัวนิดนึงเปลี่ยนโค้ดนิดนึงเพื่อความสวยงาม เราใช้เป็นกวาเดียล่าใหม่ เพื่อการ boost พลังที่สูง โอเค ทีม position โอเคครับผมนะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ID นี้ บอกเลยว่าโคตรตึงโคตรอันตรายอ่ะ เอาฟอร์รันไป ชิปฟอร์รันโอเค แจม นี่ เดี๋ยวขออนุญาตจัดนิดนึง คุณผู้ชมก็จะหงุดหงิดไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มึงจะรีวิวสักทีวะโอเค มา สำหรับ ID นี้เนี่ย มีมูลค่าอยู่ที่ 1,100 บาท โอ้โห สำหรับผมนะ โคตรคุ้ม คือแบบ คุ้มอ่ะ ผมขายในราคา 1,100 บาทนะครับ ก็ถามว่าทำไมราคา 1,100 บาท ตัวมีแค่นี้หรอ ไม่ใช่ ถ้ามีแค่นี้ขายทำไมล่ะ 1,100 อ่ะ เดี๋ยวมาดูขอรีวิวตัวหลักๆก่อนแล้วกันนะ โอเคสำหรับตัวหลักๆใน ID นี้นะครับผมนะ ก็จะเด่น จะเน้น จะเด่นเรื่องแพ็คซะมากกว่านะครับ อ่ะ ขอมาดูตัวของ Epic Booster กันก่อนแล้วกัน แล้วก็ Big Time ต่างๆ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับสำหรับ ID นี้เนาะ ก็ขอเริ่มที่นี่ครับผมสุดหล่อที่หายากมากๆสำหรับร่างนี้นะครับผมนะ เดวิสบัคคัมมา หรือว่าเดวิสแบ็คคัมนั่นเองนะครับผมนะร่างนี้เป็นร่าง อังกฤษนะครับผมนะก็นานมากนะร่างนี้ก็ยังตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเหมือนเดิมนะครับผมนะตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเหมือนเดิมแน่นอนนะครับสำหรับร่างนี้นะ โอเค ต่อไปจะเป็นตัวของ แอชลีย์โคครับผมนะตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันนี้ก็ตัน101นะครับถ้าใครใช้ ตัวของ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าในการ boost เนาะโอเคมี booster มี skill up ให้พร้อมมี super sub track back sole control และก็อีกหนึ่งคนที่โหดไม่แพ้กันก็คือ คนนี้ชื่ออะไรนะ ล็อบบี้คีนตำนานอังกฤษใช่ไหมนั่นแหละไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็เป็น Epic Big Time เอ้ย Epic Booster ที่มีใน ID นี้แล้วก็จะมีตัวของ Diego Forlan ร่างนี้เป็นร่าง Big Time Manchester United เหมือนกันนะครับผมนะ ก็สำหรับ Epic ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็มีEpic น่าจะหมดแล้วนะ ส่วน Epic อีกอันนึงก็น่าจะเป็นเนี่ยตัวนี้ก็เป็น booster เหมือนกันนะครับผมนะ ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ แจ็ควิลเชีย เป็น Orchestrator ครับผมนะสำหรับร่างนี้นะครับโอเคต่อไปมาดูของ Epic ที่เป็นแพ็คกันหน่อยแล้วกันอันนี้มันถือว่าเป็นการ์ดประเภทอ๋อเป็นการ์ดไฮไลท์ เดี๋ยวมาดูการ์ดไฮไลท์แล้วก็แพ็คกันก่อนแล้วกันว่า ID นี้เนี่ยมีแพ็คไหนน่าสนใจบ้าง โอเคอ่ะขอเริ่มที่หน้าหลักตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็โอเคนะครับผมนะก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยครับสำหรับทีมหลัก ID นี้เนาะ จะเล่นเป็นทีมประมาณนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ แล้วแต่คุณผู้ชมจะเปลี่ยนเลยนะครับโอเค มาเดี๋ยวเรามาดูแพ็ค ที่เป็นจุดเด่นของ ID นี้กันก่อนเลยแล้วกันขอเริ่มที่แพ็คแรกครับผมนะเป็นตัวของแพ็ค Manchester United อันนี้ผมจัดแผนเองนะตัวมันก็จะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นแพ็ค Manchester United เนาะมีแบ็คขัมเอาแบ็คขัมไปใส่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้สำหรับ Manchester United แล้วก็มีแพ็ค booster ของ Man U นะครับใช้เป็นเทนฮากเนาะ โอเค ต่อไปนะครับผมนะจะเป็นตัวของ แพ็ค อาร์เจนตินา เป็นแพ็คอาร์เจนตินานะครับอันนี้ก็ครบทุกตัว ก็คือทั้งหมดใน ID นี้มีทั้งหมด9แพ็ค ซึ่ง มี8แพ็คที่ครบอีก1แพ็คขาด1ตัวอ่ะเดี๋ยวไปดูว่า1ตัวน่ะคือแพ็คอะไร โอเคอันนี้ก็จะเป็นแพ็คของ Brazilian นะครับ โอเคมีเนม่าตัวเดียวที่เหลือไม่ได้ต่อสัญญาเลยนะทุกคน ต่อไปเอ้ยกดผิด ต่อไปเป็นตัวของ แพ็คเบลเยียม เควินเดบรุย นี่ตำนานเอเดนอาซาร่างนี้98โหดเหมือนกัน โอเค แพ็คเบลเยียมครบนะแพ็คเบลเยียมครบแล้วก็จะมีตัวของแพ็ค ฝรั่งเศสอุ้ยตัวนี้ตันร้อยเลยเหรอตัวนี้คือตัวอะไรอะ มาคุณครู มาคุณครูมาคุณครูนะครับผมนะตัวนี้ตัน100เลยนะเฮียงโหดแล้วก็มี คาริมเบนเซม่านะครับตอนนี้ก็101เลยนะ ตึงเกิน อ่ะต่อไปจะเป็นแพ็คของ <coughs> แพ็คของทีมชาติสเปนิชนะครับผมนะก็ นี่ตึงๆก็จะมีโรดี้101เป็นอัคเคอร์แมนร่างนี้ก็ตึงเหมือนกันนะครับตึงเปรี้ยเลยนะกลางรับก็คือสุดๆอ่ะ ร่างนี้ก็คือสุดๆเหมือนกัน ต่อไป จะเป็นแพ็คตัวของทีมชาติโปรตุเกสแพ็คนี้โคตรแร หายากมากนะผมนะสำหรับแพ็คนี้นะครับ นี่มีเฮียโดด้วย เฮียโด98แล้วก็มีชาวคันเซโล ร่างนี้ก็98เหมือนกันนะครับ เป็นแพ็คเก่าที่ค่าพลังไม่ค่อยสูงนะอันนี้แต่ว่าหายากจริงๆนะครับสำหรับแพ็คนี้แล้วก็ต่อไปจะเป็น นี่ครับผมนะเป็น ทีมชาติเยอรมันโอ้โหจำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็ขาด1ตัวนะครับสำหรับแพ็คทีมชาติเยอรมันเนาะ ขาด1ตัวก็เป็นผู้รักษาประตูของเยอรมันนั่นแหละ มีสเตเกนไหมเอามาใส่ดิ ไม่มีครับผมนะสำหรับเยอรมันเนาะโอเค แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งก็จะเป็นตัวของ อังกฤษครบนะทุกคน อังกฤษ notation อังกฤษครบทุกตัวนะครับ ตั้งแต่ผู้รักษาประตูอ่ะ เอ้ย ครบปะวะ อุ้ยทุกคนเหมือนอังกฤษน่าจะขาดผู้รักษาประตูหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อไม่ขาดอังกฤษครบนะครับทุกคน แพ็คอังกฤษครบทุกตัวนะครับ โอเคก็อย่างที่บอกครับผมนะ9แพ็คครบ8แพ็คอีก1แพ็คขาดตัวเดียวจริงๆอ่ะขอไม่จัดอ่ะขอจัดมั่วๆเลยแล้วกันนะดึงมาใส่เลยดิ ดึงมาใส่เลยดึงมาใส่เลยอ่ะ ขอใส่ไปก่อนแล้วกันแบ็คแคมมา โอเคอ่ะเจอลาด <laughs> จริงๆมันครบนะ แพ็คอังกฤษก็ครบครับ แล้วก็ ให้ไปดูไอ้ที่อัพเลเวลหน่อยแล้วกันว่าเยอะไหมสำหรับไอทีนี้ เดี๋ยวขออัพเป็นตัวของ ตัว นี่เดี๋ยวให้ดูว่าที่อัพเยอะไหมนะ ที่อัพก็จะ มีประมาณนี้โอ้โหเยอะนะ62อ่ะอันหมื่นอ่ะ62,000อ่ะไม่ใช่620,000อ่ะเลเวลอ่ะ เอ้ยตึงนะ เยอะมากสำหรับเลเวลนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ ID นี้เนี่ยแน่นอนถ้าผมขายต้อง ID สะอาดเท่านั้น นี่ Support Link Data สะอาด 100% แบบ ปิ๊งปิ๊งปิกเอาไปเปลี่ยนเมลได้แน่นอนนะครับผมนะก็สำหรับใครที่มาซื้อกับผมนะครับ สามารถผ่านกลางได้แน่นอนผ่านกลางได้หมดเลยนะครับ จะตรงจะกลางก็ได้นะครับ ผมแบบใจอยู่แล้วก็คือกลางนั่นแหละเพื่อความปลอดภัยแนะนำให้กลางนะครับ ก็หลังจากลงคลิปนี้ไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ID จะออกไปแล้วหรือยังนะครับ แต่ถ้ายังไม่ออกเอ้ยแต่ถ้าออกแล้วจะมาพิมพ์ในคอมเมนต์นะครับว่า ID นี้เนี่ยออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ราคา 1,100 นะครับ ทักมาที่Facebook ใต้ลิงก์ description ไม่ก็ใต้คอมเมนต์นะครับ จะปักหมุดให้เนาะนะครับ ทุกคน โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมนะ บ๊ายบายครับ